การเสียสละและการจากไปของพวกเขาคือการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ ดิฉันพันโทหญิงสถิดาภรณ์แฟงคล้าย รับหน้าที่พิธีกรในพิธีรับมอบเงินพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก พร้อมด้วยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ผมและทางบริษัท ได้มีโอกาสนำเงิน เล็กๆน้อยๆนี้ มาเพื่อให้ท่านได้ช่วย ท่าน ไปทำให้เป็นกำลังใจของ คนที่อยู่แนวหน้า
ทาง พี่คีรีนะครับและทางบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับที่ ได้มา ให้กำลังใจพวกเรานะครับแล้วก็มีได้สนับสนุน เงินนะครับในการไปดูแลกำลังพลแล้วก็ครอบครัวผู้ที่ ได้รับ บาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับรวมทั้งการดำเนินการต่างๆเพื่อเตรียมการในการ ปฏิบัติหน้าที่ของพวกเรานะครับทุกเหล่าทัพ ให้มี ศักยภาพนะครับก็ขอยืนยันว่าพวกเรา จะได้นำไปใช้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับตามวัตถุประสงค์ แล้วก็พวกเราก็จะยืนยันแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดนะครับขอให้ ทุกท่านได้มีความมั่นใจนะครับเราจะ กระทำปฏิบัติหน้าที่ด้วยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนให้ดีที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขออนุญาต
ครับขออนุญาต